มาที่บอสอีกหนึ่งคนบอสกันวันเสาร์แถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้เข้าให้ปากคำกับตำรวจนานกว่าสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมขณะเดียวกันตำรวจนะคะก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องตกเป็นผู้ต้องหาแล้วหกคนด้วยกันเมื่อวานค่ะคุณกันต์
อ่า
กันตถาวรนะคะและทนายความเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.หลังมีส่วนพัวพันกับบริษัท The iCon Group ตำแหน่งของคุณกันคือผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท ชื่อที่คนเรียกชื่อที่คนรู้จักคือบอสกันนะหลังจากที่เขาให้ปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมงคุณกันก็ออกมาบอกว่าวันนี้ตนได้รวบรวมข้อมูลทุกอย่างให้กับพนักงานสอบสวนแล้วและจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในขั้นตอนต่อไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนและเป็นประโยชน์โดยไม่ขอพูดถึงรายละเอียดแต่ฝากขอโทษไปยังผู้เสียหายกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่พอตอนมีคนถามค่ะว่าคุณกันมั่นใจกับคดีนี้แค่ไหนคุณกันบอกว่าให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมเพราะหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าตามไปดูถึงภรรยาของคุณกัน
ซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์ถูกไหมออกมาโพสต์ขอให้ความดีคุ้มครองอ่า
หรือว่าก่อนหน้านี้คล้ายๆกับแม่มาแล้วมามาลงเรียนคอร์สออนไลน์กัน
อ่า
แบบนั้นแบบนี้เนี่ยกรณีแบบนี้ว่าภรรยาของคุณกันเนี่ยเคยชักชวนให้ลงทุนกับ The iCon Group ด้วยคุณกันก็บอกว่าก็ถูกก็ว่าตามถูกผิดก็ว่าตามผิดครับฟังเสียงคุณกันช่วงนี้ค่ะ
เรายืนอยู่ข้างความถูกต้องเสมอครับ ถูกว่าตามถูก
ตั้งตั้งแต่เกิดเรื่องมานี่
ผิดว่าตามผิดนะครับ
คุณกันฮะตั้งแต่เกิดเรื่องมาคุณกันยังไม่เคยขอโทษคนที่เสียหายเลยนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
อยากจะพูดอะไรบ้างไหมฮะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขอโทษจากใจจริงไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากอะไรก็แล้วแต่และเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจะได้ความชัดเจนออกมาอย่างเร็วที่สุดและผมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
ช่วงนี้คนก็เลยไปขุดคลิปเยอะเลยนะ
ค่ะ
พวกคลิปที่เป็นแบบ เอารถเซอร์ไพรส์
Digital Footprint น่ะ
อืม
ภรรยา อะไรพวกนี้นะเพราะก็บางทีไม่อาจจะเกี่ยวบางทีไม่อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะแต่ว่าอารมณ์คนอ่ะพอเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือไอ้ต้นก็เชื่อมโยงกันไปหมด
เออ
เมื่อวานนี้ทางพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีท่านผู้ช่วยผบตรท่านก็ ไปร่วมประชุมติดตามความคืบหน้านี่แหละแล้วก็เป็นคนเดียวที่ออกมาพูดว่า มีผู้ต้องหาหกคน
อืม
ถูกไหมก็คือคนที่ออกมาเฉลยแล้วหลังจากที่รอกันอยู่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไปลือกันว่าสี่สิบแปดชั่วโมงจะทำไมนะจบหมายจับเหรอ
ออกหมายจับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีบอกสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ย รวบรวมข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดก่อนถูกไหมแต่ผู้ต้องหาที่มีหกคน ที่มีรายชื่อเป็นผู้ต้องหาเพราะมีผู้เสียหายแจ้งความเอาผิด ระบุชื่อหกคนนี้ เอาหกคนมีใครบ้าง
หกคนนี้นะคะก็จะมีบอสกัน บอสแซม บอสมิน บอสปีเตอร์ บอสปีเตอร์เนี่ยเขาว่ากันว่านะ จริงๆ คนเนี้ยอยู่เบื้องหลังเลยวางระบบ แต่ว่าให้ทางบอสพอลเนี่ยออกหน้าอ่าแล้วก็จะมีบอสหมอเอก
อืม
และที่สำคัญที่สุดคนตรงกลางนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาแน่ๆก็คือ
บอสพอล
เจ้าของธุรกิจ เนื่องจากมีผู้เสียหายระบุว่าจะเอาผิดกับหกคนนี้ดังนั้นในส่วนของหกคนนี้ก็จะเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับ
บางส่วนเนี่ยที่ถูกประชาชนมีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่ระบุชื่อนะครับในส่วนนี้ก็เราต้องสอบในฐานะผู้ต้องหาไว้นะครับ ในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยมีมีอย่างที่ผมไปแล้วบอกไปแล้วนะครับว่าในกลุ่มของผู้บริหารนะครับแล้วก็กลุ่มของดารานักแสดงเขาตกเป็นผู้ต้องหาตรงนี้ครับเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกกล่าวหาครับผม
ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับผม ครับเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับในฐานะของผู้ต้องหาครับแล้วเราก็สอบปากคำเขาไว้ในฐานะของผู้ต้องหาครับผม
คราวนี้คนก็ถามเอ้ามีแค่หกคนนี่เหรอ
อืม
แล้วคนอื่นน่ะก็คนอื่นยังไม่ได้มีผู้เสียหายชี้เป้าว่า ฉันได้รับความเสียหายจากคนคนนี้นึกออกไหมก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดอยู่ระหว่างสอบปากคำผู้เสียหายรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ คนก็คือผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่าก็เห็นเขาก็พอมีเรื่องเขาก็อยู่นิ่งไม่ได้เนาะคนที่เขาโดนพูดถึงปั๊บเขาก็มาหาตำรวจแล้วก็เห็นภาพทุกวันต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วจนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ทางตำรวจบอก จะมาก็มายังไม่ได้ถูกออกหมายจับแต่ถ้ามีพยานหลักฐานว่ามีความผิดจะขออนุมัติศาลออกหมายจับภายหลังอย่าเพิ่งหัวหมอคิดกันไปเองว่ามาแสดงตัวเหมือนกับมายืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองแล้วจะไม่โดนจับ
อืม
ส่วนคนที่เป็นพรีเซนเตอร์คนละฝั่งกับที่ไม่ได้เป็นบอสถูกไหมแต่ว่ามีหน้าปรากฏอยู่แล้วมันก็ คนก็บอกว่าก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ว่าเอาก็ชอบพี่คนนี้ ก็จะอุดหนุนก็ชอบพี่คนนี้ก็จะสมัครเป็นเครือข่ายเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวก็จะพิจารณามาให้ปากคำในภายหลังด้วยนะครับ
ในหนึ่งสามสี่เนี่ยเราก็จะบอกว่าเมื่อผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้านะครับคือผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเขาก็เราก็มีการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหา แค่นั้นนะครับคือแจ้งการกระทำตอนนี้เรายังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับเราเนี่ยฟังถ้อยคำจากพยานบุคคลอย่างเดียวอยู่ณณปัจจุบันนะครับเพราะพยานหลักฐานอื่นเนี่ยเราอยู่อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานแม้ในส่วนของพยานบุคคลเองก็ยังสอบสวนไม่เสร็จก็ยังมีผู้เสียหายหลั่งไหลมาอยู่เรื่อยๆไม่ใช่หมายถึงว่า ใครมากล่าวหาอะไรแล้วตำรวจต้องพาตัวไปฝากขังเลยอย่างนั้นคงไม่ใช่ต้องอยู่ในการเพราะหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคือรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด เพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์หน้าที่ของเรามีทั้งสองส่วนนะครับคือพิสูจน์ความผิดด้วยและความบริสุทธิ์ด้วยนะครับในในในความเสมอภาคทางกฎหมายต้องดำเนินการอย่างนั้นครับ
ไม่เพียงแต่ผู้ต้องหา หก คนที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในส่วนของแม่ข่ายยังมีอีก แปด ปัน สวย จอย โซดา วิน โอม หญิง ป๊อป และภรรยาของบอสกันนะคะ แม้ว่ายังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิด จึงยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา แต่หากมีพยานหลักฐานสาวไปถึงเดี๋ยวก็จะมีหมายเรียก แล้วก็อาจจะมีหมายจับกันต่อไปนะคะทีนี้จนถึงเมื่อวานนี้อย่างที่บอกตัวเลขเนี่ยผู้เสียหายพุ่งขึ้นมา แปดร้อย กว่าคนมูลค่าความเสียหายกว่า สองร้อย ล้านบาท ซึ่งที่ย้ำตรงนี้เพราะเอ๊ะบางคนบอกเอ้ยมันต้องเข้าไปในส่วนของ ดี เอส ไอ แล้วไหมกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นคดีพิเศษแล้วหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าความเสียหายมันมากกว่าร้อยล้านบาท
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์เข้าหลักของคดีพิเศษแล้ว มันมีข้อมูลนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ไปถึงขั้น ดี เอส ไอ เพราะว่าตอนนี้ทางรัฐมนตรีจิราพรบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
ดี เอส ไอ จะรับทำคดีหรือเปล่า แต่ขั้นต้นเดี๋ยว ดี เอส ไอ จะมาคุยก็มีการแนะนำคดีกันอยู่อ่ะฟังเสียงท่านรัฐมนตรีพูดถึงจุดนี้ค่ะ
เราถือทั้งพรบขายตรงตลาดแบบตรงใช่ไหมคะแล้วก็มีพรบคุ้มครองผู้บริโภค ถ้ามีการให้อนุญาตนะคะมีในในการประกอบธุรกิจทั้งตลาดแบบตรงหรือแบบขายตรงเนี่ยก็ต้องมีการ มอนิเตอร์อยู่ตลอดนะคะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูแล้วที่ผ่านมาคือจะเป็นการลักษณะที่ทางให้ทางบริษัทแจ้งตัวงบการเงินเข้ามาในแต่ละปีแต่ว่าเราจะยังไม่มีระบบที่จะเข้าไปตรวจในเชิงรุกเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป็นประเด็นหนึ่งที่เป็น pain point ที่ฉันอยากให้มีการแก้ไขในอนาคตค่ะเพื่อให้การตรวจสอบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมคุณผู้ชม
เนี่ยในโซเชียลนี่ ต้องบอกว่านักสืบโคนันหรือเครื่องขุดเขาเรียกเครื่องขุดเหรอ
เออเครื่องขุดขุดเจาะเนี่ยขุดไม่หยุดขุดหาอยู่
เพราะอะไรมันมีเป็น digital footprint อยู่เยอะมากใช่ไหม
แน่นอนค่ะไม่ว่าจะตอนนี้ใครทำอะไรลงอะไรไว้นะอ้าวอย่างเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะคะเหมือนกับชี้เป้าคนดังในวงการบันเทิงที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่มมาด้วย หนึ่งในนี้เป็นครูอ้วนมณีนุชค่ะที่ถูกแชร์ภาพจนเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงว่าภาพที่ครูอ้วนถ่ายคู่กับบอสพอลแล้วก็บอสกันเนี่ยนานแล้วมีทีมงานติดต่อให้เข้าไปคุยแต่คุยแล้วครูอ้วนบอกไม่ใช่ทางก็เลยไม่ได้ร่วมงานแต่อย่างใดเนี่ยค่ะครูอ้วนก็มีการไปชี้แจงนะบอกใจเย็นๆนะคะภาพนี้นานมากแล้วเนี่ยแล้วก็บอกต่างๆว่ารายละเอียดคืออะไรนะส่วนรูปที่เห็นมีหนึ่งในทีมงานติดต่อมาขอนำรูปนี้เพื่อขอใช้ต้อนรับการเข้าไปพูดคุยกันในครั้งนั้นตกใจค่ะเพราะไปถึงไม่คิดว่าจะขึ้นรูปใหญ่และทางการขนาดนี้หากทราบรายละเอียดที่คุยในวันนั้นสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะไม่มีอะไรปิดบังแน่นอน
อ่าถ้าอยากทราบติดต่อไปเลยครูอ้วนไม่เกี่ยว
นี่ เนี่ยครูอ้วนบอก
นะก็คือเหมือนกับไปที่บริษัทแล้วก็เขาก็ขึ้นภาพให้ถูกไหมว่าแบบเออต้อนรับครูอ้วนเข้ามาคุยกันไม่ได้หมายถึงว่าต้อนรับครูอ้วนเข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นบอสไม่ใช่
ค่ะ คือคนคนเห็นเข้าใจอย่างหนึ่งแต่เจ้าตัวต้องการจะอธิบายมันอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
คราวนี้ รันไปอีกสักหนึ่งวงการ
คุณลีซอคุณลีซอธีรเทพวิโนไทยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนี่มีรูปคู่กับบอสพอลเหมือนกันคุณลีซอก็บอกว่าชี้แจงก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นแม่ทีมอะไรทั้งนั้นผมก็หนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันสูญเงินไป สองแสนห้าหมื่น ของไม่เคยขายยังไม่เคยชวนใครมาสมัครใดๆค่ะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วต้นทางนี่นะก็คือทางบอสพอลเขาลงไว้ก่อนเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
อ่า
ยินดีต้อนรับน้องลีซอนี่เข้าสู่ครอบครัว
เข้าสู่
The iCon ครับขอให้ประสบความสำเร็จคุณลีซอขอดผมจ่ายไป สองแสนห้าหมื่น
ใช่รู้สึกจะจ่ายไปสองแสนห้าแต่ว่าไม่ได้ไปชักชวนใครไม่ได้เป็นแม่ทีมใช่ไหมอันนี้เห็นในเช้านี้หมอชีก็พูดกันไป
ครับ ค่ะ รวมถึงยังพบว่ามีตำรวจไปเป็นโค้ชนะคะให้คำแนะนำด้านการขายด้วยซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะดำเนินการเอาผิดต่อไปนะคะ
อันนี้ไปดูในอีซอขยี้ข่าวได้
ค่ะ
เบอร์บางมากราวกับไม่เบลอ
อืม
เห็นว่าได้รถหรูไปด้วยก็
ค่ะ
เหรอเออ
ว่ากันไปคราวนี้เนี่ยมีในส่วนของบอสหมอเอก หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะคราวนี้หลายคนก็เลยบอกอย่างนี้ อีซอบอกบอสหมอเอกเริ่มย้ายรถหรูออกจากคอนโดแล้วหลังจากซุกไว้บางคันถึงกับขับไม่ได้ต้องเอารถมาสไลด์ นะแล้วก็บอกบางทีติดป้ายแดงมาเป็นปีแล้วไม่รู้จะเลิกแดงกี่โมง
อืม
อืม
อ่ะคราวนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของบอสหมอเอกความจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะนะผมไปเห็น digital footprint อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจเรื่องของ digital footprint ว่าพูดช่วงนี้พูดกันเยอะหมายถึงอะไรยังไง
หลายต่อหลายเคสหลายต่อหลายต่อหลายกรณีคุณผู้ชม คือมันเป็นหลักฐานทางดิจิทัล นั่นก็หมายถึงว่าตอนนี้เราเล่นโซเชียล เราเล่น
อ่า
Facebook TikTok โพสต์คลิปโพสต์ภาพข้อความ
อืม
พวกนี้ ถึงมันจะนานขนาดไหนนะ
อ่า
มันยังอยู่ แล้วก็เหมือนกับมันเป็นร่องรอยให้ตำรวจเนี่ยเขาสามารถตามต่อไปได้พวกนี้ค่ะเขาก็เรียกว่าเป็น
อืม
digital footprint ทั้งหมด
มันอยู่ในระบบทั้งหมดก็หามาได้คราวนี้
ทั้งหมด
ค่ะ
บอสหมอเอกเนี่ยความจริงผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งความจริงเขาก็แนะนำตัวเองดีนะ เขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นนักเทคนิคการแพทย์ แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็มักจะเรียกเขาว่าหมอ
ค่ะ
อ่า ผมก็เลยเรียกตัวเองว่าหมอด้วยเลย งงไหมล่ะอ่ะก็เรียกก็เรียกบอสหมอเอกบอสหมอเอก
เออ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ภูมิใจได้เป็นหมอแต่ความจริงไม่ได้เป็นหมอ
อืม
ตัวเองเป็นนักเทคนิคการแพทย์แต่คราวนี้มันปรากฏภาพที่เป็น digital footprint ก็คือใส่ stethoscope เนี่ย ไอตัวที่ฟังหัวใจเวลาหมอตรวจสุขภาพคุณจำได้ใช่ไหม
เออเออ
หรือว่านี่นี่นี่ภาพนี้ คราวนี้มันก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เอาอย่างนี้สรุปมันไม่ใช่ใครจะไปฟังเสียงหัวใจแบบนี้ใครจะไปใช้ก็ได้มันมีความผิดเนอะ
ค่ะ
เห็น
นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายให้กลุ่มตรวจสอบและปราบปรามการกระทำความผิดทางโซเชียลกองกฎหมายตรวจสอบข่าวที่ปรากฏเกี่ยวกับเรื่องนี้ พบว่าหมอเอก ที่อ้างตนเป็นแพทย์ของบริษัทนี้เป็นนักประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์แต่ใบประกอบหมดอายุ
อืม
ดังนั้นการตรวจร่างกายและฟังเสียงหัวใจของหมอเอกตามที่ปรากฏในสื่อนั้นเข้าข่ายตามผิดพรบวิชาชีพเวชกรรมปีสองห้า ไม่ขึ้นทะเบียนและได้รับอนุญาตพูดง่ายๆเป็นหมอเถื่อน ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อีกทั้งสถานที่ให้บริการตรวจเมื่อสักครู่นี้ที่เหมือนตรวจผู้หญิงนั่งกันอยู่นั่นน่ะก็ไม่ได้จดแจ้งเป็นสถานพยาบาลก็จะผิดอีกข้อหาหนึ่ง
ค่ะเออ
อืม
มีโทษระวังจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยสถานที่เนี้ย เดี๋ยวทางสบสจะประสานแพทยสภาสภาเทคนิคการแพทย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไปพูดง่ายๆ
ค่ะ
ตาสีตาสาตามีตามาที่ไหนที่ไม่ได้เป็นหมอตัวจริงจะไปใช้ไอ้ที่ฟังเสียงหัวใจเนี่ย
อืม ค่ะ
มัวๆไม่ได้มี
อืม
อืมอืม
ความผิดนะครับ
เออแล้วอันเนี้ยมันต้องมีการแยกให้ชัดเจนว่าใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ต้องหาเพราะตอนนี้เหมือนหลายคนเริ่มออกมาในรูปว่าฉันเป็นผู้เสียหายทั้งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นระดับแม่ทีมเป็นแม่ข่าย
อืม
อืม
คุณก็ได้มาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องแยกให้ชัดหรือแม้แต่เหล่าบรรดาบอสอะไรต่างๆที่บอกว่า
ค่ะ
ครับ
เออจริงๆทำหน้าที่แค่ พี อาร์ นะจริงๆทำหน้าที่แค่ brand ambassador จริงๆดูแค่เรื่องผลิตภัณฑ์ไม่มีอำนาจในการลงนามทุกอย่างพูดไปตามสคริปต์ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
อืม อืม
เดี๋ยวตำรวจเขาดำเนินคดีหมดอยู่แล้ว
นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ